สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนศุภกรในช่องม่อนคลาสสิกก็จะนำวัตถุมงคลนะครับ ที่เคยลงคลิปไว้แล้วหลายคลิปและจะมีมาเรื่อยๆนะครับ ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ด้านหน้านี้ก็คือพระขุนแผนนะครับ เป็นพระขุนแผนผงพรายแม่สีนวลนะครับ เป็นพระขุนแผนผงพรายแม่สีนวล อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงปู่หา สุภโร แห่งวัดป่าสักวัน อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มีหลายท่านทักเข้ามานะครับ บอกว่าถ้าได้มาให้ส่งรูปมาให้ชม แต่ว่าก็มีหลายท่านทักมา ผมขออนุญาตลงเป็นคลิปดีกว่านะครับ <laughs> ใครเห็นก่อนทักมาก่อนก็ได้นะครับ <laughs> นะครับ มีหลายท่านทักมานะครับ ก็อยากให้ชมพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้มาวันนี้เลยนะครับ วันนี้เลยนะครับ วันพุธนี้เลย ก็ถือได้ว่าผมอยากจะถ้าใช้คำว่าเป็นขุนแผนพรายที่เป็นทางเลือกเนี่ยจะได้ไหมนะครับ ถือได้ว่าเป็นทางเลือกของพระขุนแผนผงพราย เพราะเราเรียนกันตามตรงว่าราคาค่านิยมนั้นยังไม่สูงมากนะครับ แต่ในด้านของความศรัทธานะครับ ในด้านของความศรัทธา พรายแม่สีนวลนี้ได้รับการปลุกเสกจากหลวงปู่หาสุภโรในปี 2562 นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งสร้างนะครับ สร้างมานานแล้วนะครับนะฮะดูครับ จะมีหลายเนื้อด้วยกัน แต่ทุกเนื้อจะผสมโอ้โอ้ขุนแผนรุ่นนี้แรงจริงเลยนะครับ เบิ้งเลขยังเลยมันเลขนี่เบิ้งเลขก่อนนะ <laughs> มาทาแม่อยากให้โชคเนาะโอ้นะครับ2730นะครับ ถึงไหนแล้วนะครับหอดใส่แล้ว <laughs> พระชุดนี้นะครับถึงแม้จะมีหลายเนื้อนะครับ ถึงแม้จะมีหลายเนื้อ แต่ว่าทุกเนื้อจะผสมมวลสารของพรายแม่สีนวลนะครับ วันนี้มีมาให้ชม 4 องค์นะครับ4องค์ ซึ่งเป็นเนื้อว่าน108 2องค์ เนื้อผงธูปศักดิ์สิทธิ์ฝังตะกรุด1ดอก1องค์ และที่สำคัญนะครับ มีเนื้อที่ผสมมวลสารผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมด้วย1องค์เดี๋ยวเราค่อยไล่กันดูนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไล่ดู อันนี้เป็นเนื้อว่าน108นะครับ จะผสมมวลสารว่าน108ถือได้ว่าเป็นพิมพ์ทรงที่สวยงามมาก หมายเลข2730นะครับ ด้านหลังจะเขียนว่าพรายแม่สีนวลนะครับชื่อน่ารักจริงๆเลยนะครับ คุณแม่นะครับ นี่ครับ ต้องลองเช่าและบูชาดูสำหรับคนที่ชอบคนที่ศรัทธานะครับ เชื่อมั่นและศรัทธาบูชาย่อมไม่ผลนะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ดูกันง่ายๆสั้นๆเลยนะครับ เพราะว่าทำไปแล้วหลายคลิปสำหรับใครที่อยากชมอยากรับทราบประวัตินะครับ การปลุกเสกที่ชัดเจนผมทำคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ เดี๋ยวจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกก็ย้อนกลับไปรับชมได้นะครับ สวยงามครับ องค์นี้เป็นเนื้อว่าน108นะครับพี่ๆ สวยงามนะครับผงพรายนะครับ เราจะได้ทั้งพุทธคุณของ พระเกจิคณาจารย์ที่อธิษฐานจิตปลุกเสกคือหลวงปู่หาสุภโร และได้อิทธิฤทธิ์ของคุณแม่ศรีนวลนะครับ ในการที่จะค้ำชูอุปถัมภ์ผู้ที่บูชาให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับ นี่ครับจะมีคาถานะครับ มีคาถา โอมสวาหอมตอมติด คำคุ้นหนุนขึ้นนะครับโอมสวาหอมตอมติดนี่ก็คือเป็นคาถานะครับ แต่คำว่าคำคุ้นหนุนขึ้นเนี่ยเป็นภาษาอีสาน แปลว่าขอให้เจริญรุ่งเรืองสำหรับผู้ที่บูชา อันนี้คือความหมายนะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อว่าน108นะครับ เป็นเนื้อว่านนะฮะสวยมากครับ หมายเลข2229นะครับ2229นะ สวยงามนะครับ เป็นพรายแม่สีนวลนะครับ นี่ฮะ เป็นพระที่น่าสะสมนะครับ อันนี้ดูกันอย่างเร็วๆเลยนะครับ ดูกันอย่างเร็วๆเลย นะครับ นี่นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อผงธูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นเนื้อผงธูปศักดิ์สิทธิ์ฝังตะกรุดฝาบาท1ดอกนะครับนี่ครับ ก็จะเนื้อก็โทนสีเนื้อเนี่ยก็จะแตกต่างกันหน่อยนะครับ หมายเลข624นะครับ624นี่เป็นเลขคู่หมดเลยนะครับใครชอบศาสตร์ตัวเลขนะครับมาแล้วนะครับ624ครับเลขคู่หมดนะครับ เลข6เลข2เลข4นะครับ ก็แล้วแต่คนเชื่อนะครับ เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นี่ดูครับโอ้ยสวยงามนะครับ คุณแม่นะครับ ฝาบาทหนึ่งดอกนี้เป็นเนื้อผงธูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ฝาบาทหนึ่งดอกเป็นผงธูปศักดิ์สิทธิ์ นี่ครับ เหมือนเดิมครับแม่สีนวลนะครับ สวยงามมากครับ เนี่ย หากชอบหรือสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ 064-774-4808 เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ แล้วก็เป็น ID Line ด้วยนะครับ ระวังเฟซปลอมไลน์ปลอมด้วยนะครับ <laughs> โอ้นะครับ และที่สำคัญครับมานะครับพระเอกของไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นนางเอกของคลิปนี้นะครับ ต้องเป็นเนื้อนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือพายแม่สีนวลแต่ว่าเนื้อนี้จะผสมมวลสารพรายกุมารของหลวงปู่ทิมด้วยนะครับ เป็นรายการตะกรุดทองแดงหนึ่งดอกนะครับ ตะกรุดทองแดงหนึ่งดอกนี้ผสมมวลสารผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมนะครับ ผสมมวลสารผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมด้วยนะครับ นี่พรายแม่สีนวลนะครับ เนื้อหามวลสารก็จะคล้ายๆกับเนื้อผงธูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่ว่าก็ที่แตกต่างจะสังเกตง่ายก็คือตะกรุดนะครับ จะเนื้อหามวลสารคล้ายๆกันนะครับ เนื้อหามวลสารคล้ายๆกัน แต่ที่ต่างที่แยกได้ง่ายๆเลยก็คือตะกรุดนะครับ ถ้าเป็นตะกรุดทองแดง1ดอก ก็คือจะผสมมวลสารผงพรายกุมารหลวงปู่ทิม แต่ถ้าเป็นตะกรุดฝาบาท1ดอก จะเป็นเนื้อผงธูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ แยกกันง่ายๆนะครับ นี่แยกกันง่ายๆนะครับ สวยงามครับแทงโค้ดอยู่ด้านหน้านะครับ ดูครับ พรายแม่สีนวล ปลุกเสกโดยหลวงปู่หาสุภโรนะครับ หลวงปู่หาสุภโรนั้นท่านก็เป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียง เป็นพระวิปัสสนากรรมฐานนะครับฉายาท่านเป็นเน้นใหญ่ฮะเน้นโตนะครับของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตคำว่าเนนใหญ่หรือเนนโตหมายถึงว่าเป็นเนนรุ่นพี่เป็นเนนชั้นผู้ใหญ่นะครับเป็นเนนที่มีอายุเยอะที่สุดในบรรดาลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นประมาณนั้นนะครับและท่านก็ยังเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่นิมิตมีญาณวิเศษที่นิมิตหาเห็นไดโนเสาร์ภูยังโกซอรัสสิรินทรเน่ณภูกุ้มข้าวนะครับตรงที่วัดป่าสักวันตั้งอยู่ ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่อัศจรรย์นะครับเป็นสิ่งที่ยังไม่มีพระเกจิคณาจารย์ท่านไหนที่สามารถนิมิตและเห็นสิ่งที่ยังไม่มีใครเคยค้นพบมาก่อน ต้องใช้คำนี้นะครับ อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะครับพี่ๆต้องบอกว่าท่านนิมิตของท่านเนี่ย ยังไม่มีใครค้นพบมาก่อนนะจุดนั้นแล้วท่านทราบได้อย่างไรแสดงว่าท่านมีคุณวิเศษอยู่ในตัวนะครับ อันนี้เป็นปาฏิหาริย์ของท่านนะครับพี่ๆนะฮะ เป็นพระที่มี อภิญญาญาณนะครับและเมื่อท่านเสกวัตถุมงคลผมเชื่อได้ว่ามีพุทธคุณแน่นอน ไม่ต้องห่วงนะครับ สวยงามจริงๆเลยนะครับ พรายแม่สีนวลนะครับเป็นพรายที่มีอิทธิฤทธิ์แน่นอนเพราะว่าหลังจากที่สร้างพรายแม่สีนวลที่วัดป่าสักวันนะครับพระอาจารย์โตผู้เป็นเจ้าของน้ำมันพรายนี้ได้ธุดงค์ต่อนะครับธุดงค์ต่อไปที่จังหวัดบึงกาฬและไปสร้างขุนแผนพรายแม่สีนวลรุ่นบูชาครูขึ้นอีกหนึ่งรุ่น แสดงว่าพรายคุณแม่คนเดียวเนี่ยไปสร้างแล้วที่ผมทราบคือ2รุ่นฉะนั้นต้องมีอิทธิฤทธิ์นะถ้าไม่มีอิทธิฤทธิ์ไม่มีประสบการณ์ก็คงจะไม่มีการสร้างวัตถุมงคลนะครับอันนี้ทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพี่ๆและวันนี้ที่ผมได้มาใหม่ก็นำมาเปิดแบ่งปันหากใครอยากจะเช่าบูชาก็ทักกันเข้ามาได้แอดไลน์กันเข้ามาเดี๋ยวผมจะส่งภาพให้ชมนะครับ โอเคครับวันนี้ว่าจะสั้นๆก็10 นาทีแล้วนะครับใครดูถึงตอนนี้นะครับ <laughs> เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับม่อนคลาสสิกสวัสดีครับ